คุณเคยดูบันทึกเกมหมากรุกไทยที่คนเขาบอกว่ามันไม่มันแบบสนุกมากเกมนี้มันคือที่สุดแต่คุณไม่เข้าใจไหมฮะ ผมเองก็เคยเป็นอย่างนั้นครับผมเลยเข้าใจคุณผู้ชมดีครับดังนั้นนะครับเราเลยมาอยู่กันในรายการนี้ครับกับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับรายการที่ทุกคนก็สามารถดูหมากรุกกันเข้าใจได้ครับเกมนี้ที่ผมหยิบมาให้คุณผู้ชมดูนะครับเป็นบันทึกเกมเก่านะครับสมัยโอ้โหเมื่อพระเจ้าเหามันนานมาแล้วครับประมาณสัก 4-5 ปี 10 ปีประมาณนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอาจารย์ตีร้านทองครับปะทะกับอาจารย์นกกระจิบครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่อาจจะขั้นสูงนิดนึงแต่ผมจะสรุปรวบยอดฟังง่ายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันแน่นอนถ้าคุณผู้ชมพร้อมไปดูกันเลย เกมนี้เพื่อให้ง่ายต่อการรับชมนะครับถึงแม้ว่าอาจารย์นกกระจิบเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เดินทีหลังแต่ผมเลือกที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูมุมมองของอาจารย์นกกระจิบนะครับดังนั้นครับฝ่ายสีแดงเนี่ยเลยเป็นหมากที่อาจารย์ตีทองเนี่ยได้เดินเอาไว้นะครับในเกมนี้เป็นการปะทะกันระหว่าง ศึกหมากม้าโยงขวาครับแต่การเปิดหมากของทั้งคู่นั้นเนี่ยเป็นการเปิดหมากที่ไม่เหมือนกันแต่จุดจบเนี่ยจะคล้ายกันนะครับอาจารย์นกกระจิบสีขาวเนี่ยเขาพยายามที่จะเปิดโค้งเบี้ยส่วนอาจารย์ตีทองเปิดแผงหลังครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้พลาดอะไรนะครับต่างฝ่ายต่างเดินครับมันก็เป็นเรื่องปกติในสังคมหมากรุกไม่ว่าคุณจะเล่น playok หรือไม่ ก็ได้เจอแน่นอนครับแต่การเดินของอาจารย์จิบเนี่ยถึงแม้ว่าแกจะเดินหลังเนี่ยแต่แกทิ่มสกัดเบี้ยหมดนะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งซ้ายมือตำแหน่งขวามือเดินหมดครับรับหมดครับอาจารย์ตีทองเดินม้าอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยครับซึ่งในจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับ อาจารย์ตีทองครับเขาเดินเบี้ยขึ้นมาครับอาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาตั้งรับครับ นี่คือการเปิดหมากม้าโยงขวาที่ก็ไม่ได้มีใครได้เปรียบไม่ได้มีใครเสียเปรียบกันแต่อย่างใดครับ ต่างฝ่ายต่างเดินหมากม้าโยงขวาโคนผูกทั้งคู่ซึ่งหมากม้าโยงขวาโคนผูกเนี่ยมันก็เป็นหมากยอดฮิตในสมัย 4-5 ปีที่แล้วถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยก็ยังยอดฮิตอยู่เพราะโคนผูกมันหลบขุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวามันสามารถเลือกเดินได้หมดครับข้อดีมันมีอยู่มากข้อเสียมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็คือโคนด้านหลังเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างยากครับและในตาเดินที่11ครับอาจารย์ตีทองเนี่ยเขาใช้ขุนขึ้นมาด้านในครับอาจารย์นกกระจิบโยกขุนมาด้านในเหมือนกันเพิ่มนิดนึงครับคุณผู้ชมในช่วงสมัยปัจจุบันเนี่ยการเดินขุนในเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากในการเดินทีหลังนะเพราะว่าเดินขุนนอกเนี่ยมันสามารถหลบการโจมตีได้ค่อนข้างมากกว่าส่วนใหญ่รูปหมากที่ทำมาเนี่ยก็จะทำมาเพื่อตีขุนในครับแต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมมันก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะมันอยู่ที่หน้างานอยู่ที่นักหมากรุกที่คุณเล่นด้วยกันแล้วกันนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะ ในการเดินในตาที่ 12 ครับไอเดียของการเปิดก็มีหลายอย่างเบี้ยคู่ริมเบี้ยบ่อพางเรือกดแต่ในเกมนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์ตีทองเนี่ยเดินโคนก้าวร้าวขึ้นมาครับการเดินโคนก้าวร้าวของอาจารย์ตีทองเพื่อที่จะมากดดันเบี้ยในตำแหน่งชอช้าง4ครับซึ่งอาจารย์นกกระจิบครับไม่ให้กดดันครับที่เบี้ยไล่ไปเลยครับโคนถูกถอยลงมาด้านล่างครับและเจอเบี้ยทิ่มขึ้นไปอีกครับเกิดการกินตัด ข้อล่อเบี้ยกันไปฮะ คุณผู้ชมครับใช้เบี้ยกินครับและอาจารย์ ตีทองครับตาเดินนี่เป็นหัวใจของการเดินก่อนเลยนะก็คือถอยโคนฉากหลบครับทำไมต้องถอยแบบนี้เพราะว่าจะเอาม้าเนี่ยขึ้นมาจับเบี้ยนี่คือพื้นฐานของการเดินหมากรุกไทยสายม้าโยงขวาโคนก้าวร้าวครับและแน่นอนครับเมื่อจะเอาม้ามาจับเบี้ยใช่ไหมก็ทิ่มเบี้ยสกัดนะครับโดยอาจารย์นกกระจิบครับอาจารย์ตีทองใช้เรือกดเบี้ยอาจารย์นกกระจิบใช้เรือผูกเช่นกันครับ อาจารย์ตีทองทำท่าจะซ้อนเรืออาจารย์นกกระจิบใช้เรือผูกเบี้ยครับทำไมต้องใช้เรือผูกเบี้ยในจังหวะนี้เพราะว่าเบี้ยตำแหน่งนี้เป็นจุดอ่อนเพราะเวลาเกิดการไฟกันในกระดานขึ้นมาเนี่ย เม็ดจะเป็นปัญหาเบี้ยจะขาดอยู่ ซึ่ง สีขาวอาจารย์จิบแกไม่กลัวเรือซ้อนนะเพราะถ้าเรือซ้อนซ้อนเรือ เขามีโคนขึ้นไปผูกครับในจังหวะแบบนี้เนี่ยยังทิ่มเบี้ยขึ้นมาไม่ได้เพราะถ้าทิ่มเบี้ยขึ้นมาเจอกินตัด เบี้ยเป็นฟันหล่อนะครับแล้วก็จะโดน โจมตีโดนกดดันเข้าไปอีกครับเพราะเบี้ยตำแหน่งนี้ไม่ได้ขาดนะครับคุณผู้ชม อาจารย์ตีทองครับเลยเดินเรือมาที่ตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งขอไข่8ทำไมต้องเดินมาแบบนี้เพราะว่าเป็นการดูเชิงอันนี้คือสรุปง่ายๆเลยคือดูเชิงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นวิธีการดูเชิงของทั้งสองท่านนะครับอาจารย์จิบถอยโคนครับเพราะจะเอาเรือไปใช้ที่อื่นเบี้ยตำแหน่งนี้ เป็นตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อนอย่างที่บอกครับอาจารย์ตีทองก็ยังคงเดินเรือถามทางไปเรื่อยๆครับอาจารย์นกกระจิบก็ใช้เรือออกมาบ้างนะครับ ก็ทำท่าจะซ้อนเรือไปเรื่อยๆครับเนี่ยตอนนี้ก็กดขุนครับเตรียมจะฉากขุนหลบแล้วก็ทิ่มเบี้ยสูงอะไรกันว่าไปครับอาจารย์ตีทองก็ใช้เรือกดม้าคือทำอะไรไม่ได้อันนี้เป็นเกมของการดูเชิงโคนก้าวร้าวครับคุณผู้ชม มันเป็นสิ่งที่ผม ไม่เข้าใจมาก่อนนะเอาจริงๆเกมที่ผมไม่เข้าใจนะจริงๆนะแต่ว่าหลังจากที่ผมได้เจอกับพี่จิบเมื่อไม่กี่วันก่อนพี่จิบก็สอนพวกเทคนิคพวกนี้มันเป็นเทคนิคคือเรามานั่งดูบันทึกเกมเก่าๆเขาเฮ้ยไอ้นี่มันเทคนิคดูเชิงเพราะว่าถ้าบ้าจี้ไปซ้อนเรือกับเขาตั้งแต่แรกนะครับถ้าเป็นสีขาวเนี่ยอาจจะโดนเบี้ยตัวเนี้ยตีกระหน่ำมาแล้วก็ได้ครับเพราะงั้นเนี่ย เลยพยายามที่จะปิดจุดอ่อนก่อนโดยเอาเรือมากดเห็นไหมฮะนี่คือ พื้นฐานนะครับคุณผู้ชมฮะพอเดินเรือกดเสร็จเดินขุนฉากหลบ อาจารย์ตีทองก็ทำอะไรไม่ได้ก็นอกจากจะเดินเรือไปเรือมาถามว่าเดินเบี้ยตัวนี้ได้ไหม เดินเสร็จก็อาจจะโดนเบี้ยแทงขึ้นไปเดี๋ยวไปถอดดูเอาตอนท้ายคลิปแล้วกันคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับคุณผู้ชมก็ค่อยๆดูกันไปมันคือพื้นฐานแทบจะพื้นฐานเลยครับคุณผู้ชมอะอาจารย์ตีทองเดินเบี้ยครับเห็นไหมคอนเซปต์ของการเดิน คือ เบี้ยจุดอ่อนมันโผล่แล้วไง ตำแหน่งเนี้ยถ้าหมากขาวกินตัดตรงกลางเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูให้ดีนะ ใช้ม้ากินจับเม็ดจับเบี้ยฮะ เพราะนั้นเนี่ยเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจในการเดินครับเม็ดต้องถอยทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมาอีกเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับอาจารย์จิบเนี่ยแย่แล้วผมบอกเลยว่าแย่แล้ว เอาอาจารย์จิบมาดูในปัจจุบันนี้อาจารย์จิบก็คงจะบอกว่าเล่นยากนะครับอย่างนี้เหมือนกันนะเชื่อผมไหม แต้มนี้ครับพอโดนเบี้ยสูงทิ่มขึ้นมาเสร็จ หมากขาวถอยครับ อาจารย์ตีทองกินเลยฮะ อาจารย์จิบใช้เรือกินครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรือของหมากสีขาวมันค่อนข้างแกว่งๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะโอ้โหได้ทางเบี้ยทางอะไรขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างแกว่งๆอยู่นะครับซึ่งอาจารย์ตีทองไม่รอช้าทิ่มเบี้ยขึ้นมาลุยอีกหนึ่งตัวเลยครับรอให้กินตัดอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์จิบใช้ม้ายกผูกครับอาจารย์ตีทองใช้โคนผูกบ้างคือต้องการที่จะเล่นด้านซ้ายมืออย่างเต็มตัวครับตอนนี้คือบอกได้เลยครับว่าอาจารย์จิบกำลังโดนกระหน่ำบุกอยู่ฮะ ก็พยายามกินตัดครับ หมากสีแดงครับอาจารย์ตีทองนะครับคุณผู้ชมฮะ ใช้โคนกินนะไม่ใช่ใช้เบี้ยกินนะเพราะอะไรใช้โคนกิน damage มันแรงกว่า DPS มันแรงตีหนักกว่านะครับคือถ้ามาทิ่มเบี้ยตรงกลางเนี่ยอาจจะโดนโคนสไลด์ลงมาบุกเห็นไหม damage มันแรงกว่าเยอะครับ หมากสีขาวอาจารย์จิบครับเดินขุนขึ้นมาเลยครับล้อมเรือตัวเองฮะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรครับ เจอพยายามแทงเบี้ยลงมาครับจากอาจารย์ตีทองครับแล้วก็ใช้เบี้ยขึ้นมาโดยอาจารย์จิบครับโคนไม่ถูกส่งลงมานะครับเพราะถูกส่งลงมาอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตครับเลยถอยกลับไปครับ สีขาวพยายามเดินขุนเนี่ยไปหาพวกนะครับแต่ว่าความเป็นรองนี้ก็ยัง มีอยู่นะครับยังคงมีอยู่ฮะ เพราะว่าเรือกับหมากตัวอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันถึงแม้ว่าตัวหมากในกระดานเนี่ยมันก็พอๆกันก็จริงแต่ว่า เกมนี้บอกเลยครับอาจารย์จิบก็สู้ยากพอสมควรครับ พยายามถอยขุนหลบครับโดยสีแดงครับแล้วก็สีขาวนะครับเริ่มที่จะค่อนข้างที่จะอยู่ตัวเรื่อยๆครับใช้เรือผูกโคนไว้ก่อนครับแล้วก็เจอแทงเบี้ยลงมาโดยอาจารย์ตีทองครับ กินตัดไปครับ และกินไปอีกหนึ่งตัวครับ แต่ในจังหวะนี้ครับสีขาวครับแทงเบี้ยขึ้นไปก่อนครับเพื่อที่จะเบรกเกมเอาไว้ครับอาจารย์ตีทองโยกม้าหลบและเจอกินเบี้ยไปโดยอาจารย์นกกระจิบนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในตำแหน่งนี้โคนของสีแดงเนี่ยสามารถลงมากินเบี้ยได้นะครับ ซึ่งสีขาวไม่สนใจครับอยากกินกินไปครับทำให้โคนเนี่ยเป๋แล้วก็เซนะครับ ถอยมาโดยสีขาวอาจารย์จิบครับแต่เห็นไหมคุณผู้ชมเรือลำนี้ไม่ได้ใช้เลยหลังจากที่ โตลงตรงมานานนะครับคุณผู้ชม ม้าเนี่ยถูกปรับเป็นม้าเทียมแต่รูปเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าในช่วงแรกๆที่โดนกระหน่ำ summer sale ตอนนี้หมากเริ่มสัมพันธ์กันละสีขาวนะครับ ก็พยายามที่จะหมุนวนม้าหมุนวนไปวนมาเพื่อให้เรือเนี่ยออกมาใช้นะครับ สีแดงครับอาจารย์ตีทองเขาใช้เรือออกมาเลยทันทีครับอาจารย์นกกระจิบโยกม้าขึ้นไปครับและเป็นการถอยโคนเอามาแพ็ครับไว้ก่อนครับเพราะม้าเนี่ยจะมาจับเบี้ยในตำแหน่งนี้ครับ ทำให้หมากสีขาวนะพยายามที่จะขยายตัวเองเอาม้าไปถามต่อเอาเรือไปถามแลกครับ หมากสีแดงหลบครับและหมากสีขาวอาจารย์จิบใช้เรือลำที่ไม่ได้ใช้อะเอาออกมาด้านนอกครับนี่คือการเดินที่พยายามที่จะเอาหมากมาใช้ได้มากที่สุดนะครับในสถานการณ์ที่เป็นรองเนี่ยเวลาแก้เนี่ยง่ายที่สุดคือเดินตัวไม่ได้ใช้เอาไปใช้เดินตัวที่อยู่ไม่ดีเนี่ยเอาไปแลก เจอโคนต่อโคนเจอม้าต่อม้าครับซึ่งในตำแหน่งนี้ครับอาจารย์นกกระจิบเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับ สีแดงอาจารย์ตีทองเห็นแล้วว่าโคนไม่ได้ใช้พยายามที่จะปรับโคนนะครับแล้วก็เรือเนี่ยไม่ได้ใช้ด้วยครับอาจารย์จิบเนี่ยพยายามที่จะบุกตีเร็วให้ได้เร็วมากที่สุดครับ โคนสีแดงเนี่ยเข้ามาไล่ม้าและมันเป็นจังหวะที่ อาจารย์จิบเนี่ยเขาลอยอยู่แล้วเอาม้าขึ้นไปแลก สวยไหมครับตำแหน่งนี้สวยนะผมว่าสวย เป็นการที่เป็นการไกลๆว่าขอแลกหมากนะครับ แล้วก็ใช้ม้ากินตอบมันจับเม็ดพอดีครับแต่ในจังหวะนี้เนี่ย อาจารย์ตีทองก็บวกมาแล้วเหมือนกันว่าคิดว่าน่าจะเดินได้ก็เลยเดินโคนขึ้นมาผูกเม็ดไว้ก่อน เจอโคนไล่ม้าครับม้ากระโดดหนี และในโอกาสแบบนี้ครับเป็นโอกาสอันดีดีโคตรครับ ให้เรือให้กินฟรีฮะ เฮ้ยงงกันดิเพราะอะไรอ่ะก็ถ้าเอาเรือกินใช่ไหมโดนเรือสีขาวลุกจนนะครับคือจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่แรงแล้วก็ โหดมากนะครับหยิบเรือให้กินฟรีไปเลยฮะ แน่นอนครับสีแดงใครจะกินนะเอาเรือหนีหลบฮะ เจอเรือตามต่ออีกครับ ใช้ม้ากินเบี้ยครับโดย สีแดงอาจารย์ตีทองครับคือไม่โดนไม่กลัวโดนลุกนะครับจังหวะนี้หมากฝ่ายขาวเนี่ยเพราะลุกเสร็จก็ขยับหนี เม็ดถูกนำลงมาด้านล่างนะครับจากนั้นเนี่ยโคนไปไล่เรือครับคือพยายามที่จะเอาเรือออกไปให้ได้ครับเพราะว่าตอนนี้หมากเนี่ยเริ่มกำไรแล้วครับม้าเนี่ยยกกลับไปต่อครับจังหวะนี้สีขาวไม่รู้ยังไงหยิบโคนฟาดเรือไปก่อนนะครับ สีแดงใช้ม้ากินตอบครับโดยอาจารย์ตีทองนะครับแล้วก็เจอเรือกดเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับคุณผู้ชมถือเป็นการเดินที่ค่อนข้าง รุนแรงแล้วก็หนำ summer sale มากกดเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ ใช้ม้าเนี่ยยกมาต่อทีนี้ฮะ ใช้ม้ากินม้าไปครับใช้โคนกินครับดูเหมือนหมากจะเยอะๆนะเหมือนหมากในกระดานเนี่ย จะค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ต้องไปดูกันครับว่าจะเคลียร์ตัวหมากกันได้ดีแค่ไหนครับสีขาวพยายามตบเรือหนีครับ มันเป็นจังหวะที่พยายามที่จะดูเชิงกันตั้งแต่แรกครับคุณผู้ชมในเกมนี้ สิ่งที่อยากให้ดูคือการดูเชิงล้วนๆครับซึ่งพอมาบวกหมากแล้วตอนนี้สิ่งที่สีขาวพยายามทำก็คือต้องต่อเรือออกครับ สีแดงก็พยายามจะรวมกลุ่มหมากให้ได้เยอะที่สุดเบี้ยตัวนี้ตีว่าตายครับ สีขาวเนี่ยแน่นอนครับใช้เรือเนี่ยมาเชื่อมถึงกันครับสีแดงใช้ โคนกินเบี้ยครับและสีขาวต่อเรือครับ นี่คือ key idea ของสีขาวเลยพยายามต่อเรือเจอโคนต่อโคนเจอเบี้ยต่อเบี้ยไล่กินฟรีจากนั้นเหลือเรือลำหนึ่งแล้วก็เอาเรือลำหนึ่งไปชนะ เรือถูกกินแลกกันออกไปครับ ใช้เรือกินตอบครับโดยอาจารย์จิบครับ เบี้ยตำแหน่งนี้ตายแน่ๆครับ โคนถอยลงมาครับและใช้เรือกินเบี้ยครับ พยายามที่จะต่อเบี้ยแรกแต่สีขาวเนี่ยเขาไม่แลกด้วยครับเขาพยายามที่เอาเบี้ยหงายเนี่ยไปไล่บีบกินฟรีให้ได้เยอะมากที่สุดครับหงายเบี้ยครับและ ในโอกาสนี้ครับลุกไปหนึ่งทีครับใช้เม็ดปิด หงายอีกหนึ่งตัวครับ บอกเลยครับว่าสู้ค่อนข้างยากมากครับใช้โคนไหลลงมาครับแต่ในจังหวะนี้ สีขาวเนี่ยใช้เม็ดลงมาก่อนครับกันไม่ให้โคนเนี่ยต่อครับครั้นสีแดงจะไปเดินเบี้ยเนี่ยโอกาสที่ทำให้เบี้ยมันติดตัวมันเองเนี่ยยากมากครับ สีแดงพยายามเดินขุนหลบและสีขาวเดินขุนไปติดโคนครับ โคนถอยครับขุนถอยเช่นกันครับ พยายามที่จะปรับวนเม็ดโดยอาจารย์ตีทองครับและจากนั้นครับ ค่อยๆนำเรือเนี่ยทะล่อมาครับอาจารย์จิบเนี่ยพยายามที่จะไล่เอาเรือเนี่ยมาบีบกินฟรีครับเห็นไหมว่าในโอกาสแบบนี้เนี่ยสุดท้ายโดนกินฟรีครับโดนกินฟรีได้ตัวหนึ่งคือบอกได้เลยครับว่าตำแหน่งนี้เนี่ยสีขาวเนี่ยแทบจะชนะหมดนะครับ ใช้โคนเบียดเข้าไปอีกครับหงายก็หงายไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ อาจารย์ตีทองน่าจะลนนะครับในเกมนี้คือเวลาอาจจะใกล้หมดละคือเดินมาให้กินฟรีครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติครับของมนุษย์นะ ถ้าเป็น AI นี่ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยเวลาใกล้หมดทุกคนก็น่าจะลนกันหมดอ่ะนี่คือเรื่องปกติ เจอลุกเข้าไปครับใช้โคนกลับไปกินครับ และสีขาวนะครับ ก็กินนะ คือโอกาสแบบนี้เนี่ยยังไงตอนนี้สีขาวเนี่ยชนะชัวร์ครับ เจอโคนต่อใช่ไหมก็เอาเรือกด ขุนผูกนะครับก็กิน ใช้โคนกินกลับนะครับ จากนั้นครับขอยอมแพ้โดยอาจารย์ตีทองครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เหลือเบี้ยตัวหนึ่งครับต่อให้เอาเบี้ยออกไปเนี่ยเหลือแค่เรือสู้กับโคนเนี่ย ชนะ 100% ยกเว้นแต่ว่า โยนเกมนะอันนี้คืออาจจะไม่ชนะแต่อันนี้คือชนะ 100% ครับแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันในช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้ายผมขอฝากสติกเกอร์ลายเจ้าหมากจอมป่วนด้วยนะครับราคาเพียง60 บาทเท่านั้นถ้าเพื่อนๆสนใจสติกเกอร์เอาไปส่งข้อความแทนความรู้สึกหรือสติกเกอร์ลายเท่ๆเอาไปอวดเพื่อนอย่าลืมนึกถึงสติกเกอร์ลายเจ้าหมากจอมป่วนนะครับ เกมเนี้ยโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะผมใช้คำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมคือในจังหวะที่อาจารย์จิบเนี่ยเขาเดินโคนขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจังหวะที่อาจารย์ตีทองเนี่ยเขาเดินลุยมาได้แบบพอดิบพอดีแทงเบี้ยลงมาคือเขาเล็งกันอยู่แล้วอ่ะพอแทงเบี้ยลงมาเสร็จเนี่ยเม็ดต้องถอยแล้วแทงเบี้ยลงมาอีกเนี่ยตัวเนี้ยมันมีตัวใดตัวหนึ่งที่จะต้องตายละอาจจะต้องถอยโคนลงมาจากนั้นเจอกินเม็ดพอกินเม็ดเสร็จเรือเป๋หมดเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมเรือเนี่ยเป๋หมดเลยครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะเดินม้วนไปม้วนมาอาจารย์ตีทองเนี่ยก็ยังได้บุกได้ลุยแบบชัดเจนอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปตรงไหนรู้ไหม ผมใช้คำว่าตรงนี้แหละนะตรงตอนแทงเบี้ยเนี่ยผมว่า damage เบานะผมว่าอาจจะต้องแบบแทงเบี้ยริมไหมอันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหลังจากที่ผมถอดหมากคือเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งเท่านักหมากรุกทั้งสองท่านแหละแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นไปหมดแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าเกมเนี้ยเขาเดินกันยังไงจนมันจบแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดได้ถูกป่ะฮะเราก็เอาหมากเนี่ยมาถอดนะครับอันนี้เป็นการถอดหมากเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมและอีกหนึ่งจังหวะนะครับที่ผมจะบอกคุณผู้ชมเนี่ยก็คือว่าในกรณีที่พยายามซ้อนเรือไหมถ้าเกิดว่าสีดำเนี่ยพยายามซ้อนเรือบ้างเนี่ยในจังหวะแบบนี้อาจจะเจอแบบแทงเบี้ยไหมแทงเบี้ยก็เป็นอีกหนึ่งแต้มที่ มีความน่าสนใจนะพอแทงเบี้ยเสร็จเม็ดถอยทิ่มลงมา โคนต้องมาผูกใช่ไหมโคนมาผูกอยู่แล้วเพราะถ้าไม่เอาโคนมาผูกเนี่ยอันนี้เดินลำบากนะครับพอโคนผูกเสร็จหมากขาวทำยังไงรู้ไหมก็พยายามที่จะเดิน อาจจะเดินโคนขึ้นไปไหมอันนี้ก็แล้วแต่หรือไม่ก็แทงเบี้ยเลยไหม หรือไม่ก็กินก่อนอาจจะกินก่อนแล้วแทงเบี้ยนะครับ นะก็สามารถที่จะเดินได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าแทงเบี้ยลงมาเนี่ย หมากดำก็แทงตัวนี้ไม่ได้ไงเพราะแทงไม่ได้เพราะเรือกินกลับได้เนี่ย เรือกินไม่ได้ขออภัยเอาเบี้ยกินได้แล้วพยายามที่จะแบบ หมากดำเนี่ยจะเอาเบี้ยหงายไม่ได้เพราะว่าเรือตรงนี้กินอยู่แต่ในกรณีที่ หมากขาวเนี่ย คือมันเป็นความเข้าใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยหมากขาวพยายามซ้อนเรือเนี่ย ในตำแหน่งเนี้ยถ้าเอาเรือมาผูกมาอะไรเงี้ยเจออันนี้ผมเดินย่อๆนะ เนี่ยถ้าเดินทรงเนี้ยจังหวะเนี้ยมันมีจังหวะอย่างนี้อยู่ไง คือเบี้ยมันไม่มีอะไรมากินไง เข้าใจไหม เดินขึ้นมาก็เจอกินกลับนะมันเป็นจังหวะ ที่ล่อหลอกกันเฉยๆนะครับแต่ในกรณีเนี้ย คือนึกออกไหมมันเป็นกรณีที่ดำเดี๋ยวพยายามเดินเรือขึ้นมาแล้วมันเป็นเรือที่มันขาดอยู่เพราะงั้นมันเป็นการเปิดโอกาสให้ได้โดนเล่นก่อน อาจจะแทงตัวนี้ขึ้นมาเป็นต้นนะครับตัวนี้กินก็ใช้ม้ากินนะแต่ก่อนหน้านั้นถ้ารำคาญเม็ดก็กินเม็ดออกไปก่อนอันนี้เอาชัวร์นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะลองเอาไปปรุงแต่งกันดูนะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน